เอาละครับ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูสื่อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องแรงไฟฟ้า ที่มาของเรื่องแรงไฟฟ้านะครับ
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนักเรียนหวีผมในวันที่อากาศแห้ง
นักเรียนปิดไมค์ด้วยนะครับ
ผมของนักเรียนจะติดหวีขึ้นมาด้วย
ปิดไมค์ปิดไมค์ครับ
นั่นเป็นเพราะแรงไฟฟ้า แรงไฟฟ้าคืออะไร และเกิดขึ้นได้อย่างไร แรงไฟฟ้าคือแรงที่เกิดขึ้นระหว่างประจุไฟฟ้าด้วยกัน มีทั้งแรงดึงดูดและแรงผลัก
นักเรียนอย่าลืมปิดไมค์ด้วยนะครับ
แรงไฟฟ้าเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติโดยการนำวัตถุมาขัดถูกัน เช่น เมื่อนำกระดาษมาขัดถูกับลูกโป่ง จะเกิดการแลกเปลี่ยนประจุระหว่างกระดาษและลูกโป่ง เมื่อนำลูกโป่งที่ได้รับการขัดถูด้วยกระดาษมาเข้าใกล้กับลูกโป่งที่ไม่ได้รับการขัดถูด้วยกระดาษ จะเกิดแรงดึงดูดระหว่างลูกโป่งทั้งสอง เช่นเดียวกันกับการที่เราหวีผมในวันที่มีอากาศแห้ง หวีและเส้นผมมีการขัดถูกัน จึงทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนประจุ ดังนั้น เมื่อเราหวีผมได้สักสองสามครั้ง และนำหวีเข้าใกล้เส้นผมอีกที จึงทำให้เส้นผมติดหวีขึ้นมานั่นเอง แต่ก็ไม่ใช่วัตถุทุกชนิดหรอกนะ ที่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้า ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับ ประเภทของวัตถุ ระยะเวลาการขัดถู และความชื้นของวัตถุ ประเภทของวัตถุที่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้าได้ ส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติก ยาง แก้ว ประเภทของวัตถุที่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้าได้ยาก หรืออาจไม่เกิดเลย เช่น โลหะ ไม้ ระยะเวลาการขัดถูวัตถุ หากใช้ระยะเวลาในการขัดถูน้อยเกินไป อาจทำให้ไม่เกิดแรงไฟฟ้า ความชื้นของวัตถุ วัตถุที่มีความชื้นสูงอาจทำให้เกิดแรงไฟฟ้าได้ยาก หรืออาจไม่เกิดเลย หากนำวัตถุสองชิ้นมาขัดถูกัน จะเกิดการแลกเปลี่ยนประจุ ทำให้ไม่เป็นกลางทางไฟฟ้า เมื่อนำมาเข้าใกล้กัน ทำให้เกิดแรงระหว่างประจุไฟฟ้าขึ้น ซึ่งก็มีทั้งแรงดึงดูดและแรงผลัก โดยแรงดึงดูดเกิดขึ้นเมื่อนำวัตถุสองชิ้นที่มีประจุต่างกันเข้าใกล้กัน และแรงผลักเกิดขึ้นเมื่อนำวัตถุสองชิ้นที่มีประจุเหมือนกันเข้าใกล้กัน การทดลองแรงไฟฟ้า อุปกรณ์มีดังนี้ กระดาษเยื่อ ไม้บรรทัดพลาสติก ไม้บรรทัดเหล็ก ยางลบ ดินสอไม้ ลูกโป่ง แผ่นพลาสติกใส และกระดาษชิ้นเล็กๆ ขั้นตอนการทดลอง หนึ่ง นำไม้บรรทัดพลาสติกเข้าใกล้กระดาษชิ้นเล็กๆ แล้วสังเกตว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือไม่ สอง เปลี่ยนจากไม้บรรทัดพลาสติกเป็นวัตถุอื่นๆ แล้วทำกิจกรรมซ้ำ สังเกตว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือไม่ สี่ นำไม้บรร ทัดพลาสติก ถูด้วยกระดาษเยื่อ ห้า นำไม้บรรทัดพลาสติกเข้าใกล้กระดาษชิ้นเล็กๆ แล้วสังเกตว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือไม่ หก เปลี่ยนจากไม้บรรทัดพลาสติกเป็นวัตถุอื่นๆ แล้วทำกิจกรรมซ้ำ สังเกตว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือไม่ ตัวอย่างตารางบันทึกผลการทดลอง เมื่อนักเรียนทำการทดลองเสร็จแล้ว สามารถนำผลการทดลองมาแบ่งปันกับเพื่อนๆได้นะคะ ดูกันว่าผลการทดลองเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร สรุปผลการทดลอง เมื่อถูวัตถุบางชนิดด้วยกระดาษเยื่อ แล้วนำเข้าใกล้เศษกระดาษชิ้นเล็กๆ วัตถุนั้นจะสามารถดึงดูดเศษกระดาษได้ แรงที่ทำให้วัตถุเบาๆ เคลื่อนที่เข้าหาวัตถุบางชนิดที่ผ่านการถูได้ เรียกว่าแรงไฟฟ้า
นะครับ วันนี้นะครับเราจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องแรงไฟฟ้า และวงจรไฟฟ้ากันนะครับ วัตถุประสงค์ของเรื่องนี้นะครับ อธิบายการเกิดและผลของแรงไฟฟ้า ซึ่งเกิดจากวัตถุที่ผ่านการขัดถู โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ ระบุส่วนประกอบและบรรยายหน้าที่ของแต่ละส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายและหลักฐานเชิงประจักษ์ครับ วันนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะพาไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับแรงไฟฟ้านะครับ แรงไฟฟ้าที่เกิดจากวัตถุสองชนิดนะครับ เกิดการขัดถูกันนะครับ จึงทำให้เกิดประจุไฟฟ้าเกิดขึ้นนะครับ ประจุไฟฟ้านะครับจะมีอยู่สองประจุด้วยกันนะครับจะประกอบไปด้วยประจุไฟฟ้าขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ นักเรียนคิดว่าหากเราใช้มือลูบหลังของแมวที่แห้งหลายๆครั้ง จะเกิดผลอย่างไร เพราะอะไรครับ ดูนะครับ การเกิดแรงไฟฟ้านะครับ เมื่อสักครู่ได้ชมคลิปวิดีโอไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการเกิดแรงไฟฟ้า ความหมายของคำว่าแรงไฟฟ้าคือแรงที่เกิดขึ้นระหว่างประจุไฟฟ้าด้วยกัน ซึ่งมีทั้งแรงดึงดูดและแรงผลัก ดังในรูปภาพนี้นะครับ เห็นไหมครับ ประจุที่เกิดขึ้นนะครับ จะมีประจุบวกและประจุลบนะครับ จึงทำให้เกิดแรงไฟฟ้าชนิดนี้ขึ้นมา จากในรูปภาพด้านซ้ายมือนะครับ เป็นประจุที่มีแรงดึงดูดระหว่างประจุนะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับ จะเกิดแรงผลักนะครับ การเกิดแรงผลักกันได้นะครับ ขั้วเดียวกันชนกันนะครับ ก็จะเกิดแรงผลัก แต่ถ้าเกิดต่างขั้วกันมาชนกันมันก็จะดึงดูดกันนะครับ ดังในรูปภาพนี้เลยนะครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการเกิดแรงไฟฟ้าในชีวิตประจำวันกัน แรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเนี่ย มันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เราทำกิจกรรมอะไรบ้างที่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้น เรามาดูกันนะครับ เห็นไหมครับ ในช่วงฤดูหนาวอากาศจะแห้ง เสื้อผ้าอาจถูกดูดติดตัวของเราได้นะครับ สอง เมื่อเราใช้มือลูบหัวที่ขนแมวนะครับ หลายๆครั้งจะทำให้มีขนแมวติดมือหลายเส้นนะครับ ก็เพราะว่าเกิดแรงไฟฟ้าเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อต่อไปนะครับ เมื่อหวีผมหลายๆครั้งจะทำให้เกิดแรงไฟฟ้าได้ เส้นผมจึงติดที่หวี เหตุการณ์นี้สำหรับผู้หญิงเป็นบ่อยไหมครับ เหตุการณ์นี้นะครับจะเกิดในพื้นที่หรืออุณหภูมิที่แห้งนะครับ จะทำให้เกิดประจุไฟฟ้าหรือแรงไฟฟ้านั้นเกิดขึ้น แรงไฟฟ้าเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาตินะครับ การนำวัตถุมาขัดถูกัน จะทำให้เกิดแรงไฟฟ้าขึ้นบริเวณที่มีการขัดถูของวัตถุเท่านั้นนะครับ นักเรียนที่เขาเรียกอีกชื่อว่าแรงไฟฟ้าสถิต เรามาดูการทดสอบไฟฟ้าสถิตอย่างง่ายกันนะครับ ตัวอย่างการทดสอบนะครับโดยใช้หวี นะครับหวีไปที่ผม หลายๆครั้งนะครับในอุณหภูมิที่แห้งนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็เอามา วางใกล้ๆกับเศษกระดาษชิ้นเล็กๆนะครับเพื่อสังเกตดูว่า จะเกิดแรงไฟฟ้านี้เกิดขึ้นหรือเปล่า ถ้าเกิดแรงไฟฟ้านะครับ วัตถุที่เป็นชิ้นเล็กๆจะดูดขึ้นมากับหวี นะครับแต่ถ้าไม่เกิดไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าไม่เกิดเลยนะครับกระดาษก็จะไม่ดูดติดหวีขึ้นมานะครับ วางห่างๆนะครับอย่าไปวางติดเลยนะครับหรือฝืนบังคับให้กระดาษติด นะครับ ต่อมา แรงไฟฟ้านะครับไม่สามารถเกิดขึ้นกับวัตถุ ทุกชนิดนะครับ มีอะไรบ้างนักเรียนดูนะครับ วัสดุที่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้า เห็นไหมครับประกอบไปด้วยพลาสติก นะครับผ้าแล้วก็แก้ว นะครับวัสดุนี้นะครับที่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้า นะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับวัสดุที่เกิดแรงไฟฟ้าได้ค่อนข้างยาก หรืออาจไม่เกิดเลยจะประกอบไปด้วย โลหะกับไม้ นะครับจากในคลิปวิดีโอตอนต้น ที่เราได้ดูกัน นะครับ ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเกิดแรงไฟฟ้าจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง ความชื้นของวัตถุ นะครับ เมื่อวัตถุที่มีความชื้นสูงจะเกิดแรงไฟฟ้าได้ค่อนข้างยาก นะครับมันจะต้องขึ้นอยู่กับความชื้นที่พอดี นะครับไม่เปียกจนเกินไป นะครับ สอง ประเภทของวัสดุนะครับ วัสดุที่เกิดแรงไฟฟ้าได้ง่ายนะครับ จะประกอบไปด้วยพลาสติกแก้วและก็ยาง นะครับ แล้วก็ระยะเวลาที่ใช้ขัดถูวัตถุนะครับ หากน้อยเกินไปจะไม่ไม่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้า นะครับ เหมือนกับเราต้องขัดถูอะไรให้มันเกิดความร้อนนะครับ จึงเติมจึงจะทำให้เกิดพลังงานไฟฟ้านั้นได้ สอง นักเรียนมารู้ ผลของ แรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะครับ เอผลของแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นมันจะเกิดผลอย่างไรนะ นะครับ ความหมายของมันก็คือเมื่อเรานำวัตถุสองชนิด มาขัดถูกัน นะครับ ซึ่งจะทำให้ประจุไฟฟ้าเกิดการแลกเปลี่ยนกัน นะครับ วัตถุจึงไม่เป็นกลาง นะครับ ทางไฟฟ้าหากนำวัตถุ ที่ไม่เป็นกลาง ทางไฟฟ้าเข้ามาใกล้วัตถุ ที่มีน้ำหนักเบาแล้วนะครับ จะเกิดการเหนี่ยวนำไฟฟ้า จึงสามารถดึงดูดวัตถุที่มีน้ำหนักเบาได้ ดังนั้น สิ่งที่มันไม่สามารถดึงดูด วัตถุได้ก็คือเหล็กนะครับ เพราะเหล็กมันมีน้ำหนัก มากนะครับ กับไม้ที่มีน้ำหนักมาก จึงไม่สามารถดึงดูดวัตถุได้นะครับ การใช้ผ้าขัดถูที่ไม้บรรทัดพลาสติกหลายๆครั้ง มันจะทำให้เกิดแรงไฟฟ้าได้อย่างไร นักเรียนดูนะครับ เห็นไหมครับ การขัดถูนะครับ จะต้องขัดถูในเวลานาน นะครับ ต้องใช้เวลาในการขัดถู นะครับ ถ้าถูเพียงเวลาแค่น้อยหรือสั้น นะครับ มันก็จะไม่เกิดแรงไฟฟ้าเกิดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อขัดถูในเวลานานแล้ว เมื่อวางกับเศษกระดาษ นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าเศษกระดาษจะลอยขึ้นไปติดกับไม้บรรทัดเลย ในระหว่างในตำแหน่งที่เราขัดถูไม้บรรทัดนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดหากนำวัตถุสองชิ้น ที่ไม่เป็นกลางทางไฟฟ้ามาเข้าใกล้กัน จะทำให้เกิดแรงระหว่างประจุไฟฟ้าขึ้น ดูนะครับ การขัดถูวัตถุชนิดเดียวกันด้วยสิ่งเดียวกัน จะทำให้เกิดประจุไฟฟ้าชนิดเดียวกัน ซึ่งจะมีแรงระหว่างประจุไฟฟ้า เมื่อนำวัตถุเข้าใกล้กันจะเกิดแรงผลักกัน นะครับ เห็นไหมครับ ตอนต้น Kru.U บอกว่า แรงไฟฟ้านะครับ จะมีทั้งแรงดูดดึงดูดกับแรงผลักนะครับ แต่อันนี้เหตุที่มันเกิดขึ้น การขัดถูวัตถุชนิดเดียวกันด้วยสิ่งเดียวกัน นะครับ มันก็จะเกิดแรงผลักก็คือไม่ดูดขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ ถูลูกโป่งทั้งสองใบด้วยผ้าแห้งเหมือนกันเลย นะครับ แล้วเอาไปอยู่ใกล้กัน วัตถุเหมือนกันนะครับ นะฮะ การเกิดประจุก็จะมีแต่พลังงานไฟฟ้า พลังงานไฟฟ้ามาชนกันมันก็เกิดการผลักกันดังรูปภาพนี้นะครับ ต่อไปการขัดถูวัตถุชนิดเดียวกันด้วยสิ่งที่แตกต่าง หรือสิ่งที่ต่างกัน นะครับจะทำให้เกิดประจุไฟฟ้าต่างชนิดกัน ซึ่งจะมีแรงระหว่างประจุไฟฟ้าเมื่อนำวัตถุเข้าใกล้กัน จะเกิดแรงดึงดูดดังรูปภาพนี้ นะครับถ้าถูด้วยมือที่แห้ง กับถูด้วยผ้าแห้ง นะครับวัตถุที่ถู คนละอย่างคนละชนิดกัน ถ้าเอาไว้ใกล้กันมันก็จะสามารถดึงดูดซึ่งกันและกัน ดังรูปภาพนี้นะครับ นักเรียนพอจะเข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับ การขัดถูและแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะครับ คำถามนะครับนักเรียนคิดว่า หากเราใช้มือลูบหลังของแมว ที่แห้งหลายๆครั้งจะเกิดผลอย่างไรเพราะอะไร ขอตัวแทนสักหนึ่งคนครับ ภาคินครับ ภาคินอยู่ไหมครับ ภาคินเปิดไมค์พูดเลยครับ
ครู กดผิด
หากเราใช้มือลูบหลังของแมวที่แห้งหลายๆครั้ง จะเกิดผลอย่างไรเพราะอะไร
เกิดแรงดึงดูดครับ
อ่ะเกิดแรงดึงดูดหรือที่เขาเรียกว่าแรงไฟฟ้านะครับ โอเคครับปิดไมค์ได้เลยครับ เมื่อเราใช้มือลูบหลังของแมวที่แห้งหลายๆครั้ง จะทำให้ขนของแมวตั้งชูขึ้น หรือ มีขนของแมวติดมือหลายเส้นเพราะมีแรงไฟฟ้าเกิดขึ้น นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องแรงไฟฟ้า นักเรียนพอจะมีความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ
พอจะรู้อะค่ะ
โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเรา ต่อไปนะครับ เราก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนนะครับเดี๋ยวเราจะชี้แจงให้นักเรียนทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ โดย ส่ง ถ่ายรูปวิดีโอแล้วก็ส่งมาที่ ครูด้วยนะครับ สำหรับเรื่องแรงไฟฟ้าวันนี้ นะครับขอจบการนำเสนอหรือการสอนเพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับ ให้ทักถามส่วนตัวได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
ครับ